สวัสดีครับ รอบสอง รอบสอง เรียบร้อยแล้วครับ จัดไปได้หนึ่งคดี ไอ้เบิกความเท็จเนี่ย ตัดหมายเลขคดีเรียบร้อย หมายเลขคดีที่ 127/2564 ตัวหนังสือกลับข้างนะกล้อง 127/2564 โดยกล่าวหาว่าเบิกความเท็จ จัดไป ไอ้ตำรวจคนเนี้ยสิถืกอยู่ประมาณสามคดี อยู่ในประเด็นเดียวกันนี่แหละ จะแยกจัดเลย แยกจัดเป็นทีละคดีไปเลย บ่ต้องไปจัดรวมในอันเดียว จัดทีละอันทีละอันนะ แจ้งข้อความอันเท็จ มาสุดท้ายนี่แถมให้ด้วยมาตรา 200 นะ เป็นชุดใหญ่นะ ชุดทีมของมันนั่นแหละ ด้วยมาตรา 200 ไปเลย อันนี้แยกจัดก่อน ถ้ามีเวลาผมก็สิทยอยจัดทีละจัดมาเรื่อยๆ จัดให้ทีละคนทีละคนมา บ่ต้องน้อยใจ บ่ต้องน้อยใจ ได้สุคน ประมาณห้าคนนะครับ ประมาณห้าคน ทั้งตัวโจทก์เอง แล้วก็จำเลย แล้วก็ไอ้พยานโจทก์ ประมาณห้าคน บ่ต้องน้อยใจว่าผู้ใดได้ก่อนได้หลัง ได้สุคนครับ ได้สุคน จัดให้สุคน ตัดหมายเลขคดีอาญา เลขที่ 127/56 เอ้ย 64 เนี่ย 2556 2564 ตอนนี้ผมกำลังสิ ผมมาติดต่ออยู่อัยการนี่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นไปกินข้าวบ่ทันมาอยู่ บ่ายโมงกว่า บ่ายโมงกว่าแล้วไปกินข้าวบ่ทันแล้ว ทันได้อิ่ม ทันได้เข้าสำนักงานอยู่ ตาหน่ายครับ ผมก็เลยต้องมานั่งรอในรถนี่แหละ ก็เลยช่วงเวลาว่าง เวลารอเจ้าหน้าที่นี่ก็รายงานความคืบหน้าให้พี่น้องเฮารู้จัก เบิกความในศาล เบิกความในศาลเลยครับ แม่นครับ ป๋าธนิชาติครับ ที่เขาไปเป็นพยานให้โจทก์นะครับ เบิกความในชั้นศาลว่า ในวันดังกล่าวน่ะ ได้ขออนุญาตหัวหน้าสถานีกับผู้กำกับ พร้อมกับลงบันทึกประจำวันไว้ถูกต้องแล้ว แต่พอผมไปคัดสำเนาการบันทึกประจำวัน บ่มีการลงบันทึกประจำวันแต่อย่างใด ของจุดตรวจจุดนี้นะครับ แต่มันเป็นการบันทึกประจำวันของอีกจุดหนึ่ง มันคนละจุดกัน มันก็เลยเป็นการเบิกความเท็จ ซึ่งมันเป็นจุด เป็นไอ้ เป็นความสำคัญกับไอ้สำนวนคดีนะครับ ที่ผู้พิพากษาเพิ่นก็ตัดสินว่ามีความผิดในฐานหมิ่นเจ้าพนักงานที่กระทำการโดยหน้าที่นี่เนาะ ก็เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นด่านที่ถูกต้องไง แต่จริงๆแล้วมันเป็นด่านลอยไง ภาษาชาวบ้านเขาว่าด่านลอย เพราะว่าบ่ได้ลงบันทึกประจำวันก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ โดยตามระเบียบ ตามความจริง ตามความจริงล่ะ พวกหมู่นี้มันมักเอาหน้าอยู่แล้ว มักเอาหน้าจั่งใดบัดนี้ เวลาจะออกไปทำปฏิบัติหน้าที่นอกสถานที่นี่ เขาก็สิลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าได้ออกไปปฏิบัติงานอยู่หม่องหั้นอยู่หม่องนี้จั่งซี้ เพื่อหยัง อันดับแรกเพื่อเอาหน้า แต่ก็ตามระเบียบมันต้องเฮ็ดนะครับ ถ้าจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ เช่นไปบำเพ็ญตน เวลาไปบำเพ็ญตนจั่งซี้ ไปกวาดไอ้ทำความสะอาดอะ ตามที่สาธารณะน่ะ ถ่ายรูปลงเฟซกันสนั่นหวั่นไหว ลงบันทึกประจำวันเป็นที่เรียบร้อย บ่อายกล้องเด้ ยามซั่นบ่อายกล้อง ถ่ายรูปกันสนั่นเลย แชร์กันสนั่นเลย ตอนนี้ได้ออกมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนช่วงตี 3 ตี 4 อยู่หน้าตลาด ถ่ายรูปโชว์กันว่าซั่น แต่เวลาออกไปตั้งจุดตรวจนี่ อายกล้องว่ะ แปลกอยู่ เอาเฮ็ดดีมึงสิอายกล้องเฮ็ดหยัง อันนี้เป็นไอ้ ผมสิมาตามสำนวนของบักแป้ง อยู่อัยการเนี่ย ผมมีข้อสงสัย มีข้อสงสัยแบบใดวะติ สงสัยว่าเป็นหยังพนักงานสอบสวนคือเห็นควรสั่งบ่ฟ้อง ทั้งสองคดีนะ ตอนนี้นะ อันนี้เท่าที่ผมตามได้นี่ อยู่ในมือผมนี่ เป็นหนังสือแจ้งความคืบหน้าพร้อมกับเลขคดีนะครับ มันมีเลขคดี 434/2563 กับหมายเลขคดีอาญานะครับ 435/2563 วิทูล ฮามสุโพ สวัสดีครับพี่ครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม ออกจากนี้ผมก็จะไปศาล มีนัดอยู่ศาลมหาสารคามนะครับ ศาล แจ้งพี่น้องเขาเนี่ย ศาลสำนักงานน่ะ เปลี่ยนที่ตั้งแล้วครับ ศาลจังหวัดมหาสารคามบ่ได้อยู่จุดเดิมที่อยู่ข้างโรงเรียนแล้วนะ บ่ได้อยู่ข้างอำเภอ เพิ่นย้ายไปสำนักงานไปอยู่เขตของรับผิดชอบของ อบต. เวียงมาง ข้างศาลากลางนะครับ ใกล้ๆ ศาลากลางใหม่พุ้นล่ะ เพิ่นย้ายแล้ว ย้ายที่ทำการแล้วเด้อ ศาลจังหวัดมหาสารคามนะครับ ใหญ่โตกว่าเก่า แต่ว่าหม่องจอดรถก็บ่มีคือเก่าหั่นล่ะ หาหม่องจอดรถยากคือเก่า อันนี้ผมสิมาตามอีหยังบัดนี้ เป็นหยังผมก็คือต้องมาตามอยู่นี่ ผมก็สิมาเบิ่งสำนวนอยู่นำอัยการนี่ อยู่นำเจ้าพนักงานอัยการนี่ว่า สำนวนที่พนักงานสอบสวนส่งมานี่ มันเป็นสำนวนที่คำให้การที่ผมเคยให้การไว้อยู่ชั้นสอบสวนหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงประการใดหรือไม่ จั่งซี้นะ ในเมื่อหลักฐานทุกอย่าง ตัวผมเองเป็นคนรวบรวมส่งให้พนักงานสอบสวน ทั้งชื่อผู้ถูกกล่าวหาเนาะ ทั้งคลิปวิดีโอ คำหมิ่น คำที่เขาหมิ่นน่ะ ผมเป็นคนรวบรวมให้ทุกอย่างเลย พนักงานสอบสวนนี่สบายครับ บ่ต้องเป็นผู้แสวงหาน่ะ จริงๆ แล้วตามหน้าที่ต้องเสาะแสวงหาให้ได้มากที่สุดน่ะ เพิ่มเติมน่ะ แต่ผมก็เลยไปถามอีก หลังจากแจ้งความแต่บ่ได้ถ่ายอิหยังนะครับ ไปถามอีก ผู้หมวดเพิ่นก็ตอบว่า ที่เห็นควรสั่งบ่ฟ้องเนี่ย สั่งไม่ฟ้องเนี่ย เพราะว่าหลักฐานบ่ชัดเจนพะนะ อุ้ย บ่ชัดเจนว่ะ ผมก็เลยถามว่า เอา บ่ชัดเจนแบบใด คำหมิ่นก็ถูก ก็เข้าทุกคำที่มันหมิ่นเนาะ แล้วผมก็ยืนยันให้พร้อมว่าเป็นบักอันนี้ละ แต่บาดนี้ผมก็เลยถามว่าได้ส่ง ได้ทำหนังสือถึง ปอท. บ่ ก็ไอ้สำนักงานปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั่นละ ประมาณนี้ละ เพิ่นก็ว่าทำอยู่ แล้วทาง ปอท. ตีกลับมาว่า เช็คบ่ได้พะนะ เอ้า เรื่องแค่นี้พวกมึงเช็คบ่ได้บ่ อุ้ย มาเว้าเป็นตางึดแท้ เช็ค IP ซื่อๆ นี่แหม แปลกวะ สำนักงานนี่ตั้งขึ้นมาเพื่ออีหยังครับ เพื่อป้องกันและปราบปรามการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีแม่นบ่ แต่มีประชาชนเขามาร้องทุกข์ว่าถูกคนนี้อะ ถูกบุคคลคนนี้สร้างเฟซบุ๊กขึ้นมา เพื่อมาใส่ความอีกบุคคลคนหนึ่งเนี่ย แล้วทำหนังสือไปถึงเพื่อให้เช็ค มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอะ พนักงานสอบสวนทำหนังสือไปเพื่อให้เช็คแน่ว่า IP ตัวนี้มันตั้งอยู่ไส หรือเช็ค URL ล่ะ ไอ้นี่เป็นคำตอบของพนักงานสอบสวนนะ ว่าเขาเป็นหนังสือส่งกลับมาว่าเช็คแล้ว มันอยู่ต่างประเทศ อยู่เมืองนอกนะ บักแป้งอยู่เมืองนอก <laughs> โอ้ย เว้างึดหลายแท้ คันสูสิเฮ็ดงานบ่ส่ำนี้นะ บ่สามารถเช็คได้แค่ IP หรือ URL นี่นะ ยุบไปเลย บ่ต้องมาอยู่ให้มันเปลืองภาษีแผ่นดินดอก คันเรื่องแค่นี้เฮ็ดบ่ได้นะ มันขี้ร้ายโพด ก็บ่อยากว่ากระจอกนะ ผมบ่ได้ว่านะ มันกระจอกโพดจังซี่ ผมสิบ่ว่านะ ผมสิใช้คำว่ามันขี้ร้ายโพด การที่พวกท่านนี่มีเงินเดือนน่ะ หลักหมื่นน่ะ แต่ละคนน่ะ แล้วก็เฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์ งานเบาๆ สบาย แค่พิมพ์นู่นพิมพ์นี่ซื่อๆ นี่ สิ้นเดือนมา มีผลตอบแทนจากภาษีแผ่นดินนี่ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกท่านน่ะ แต่เรื่องแค่เนี้ย เฮ็ดให้ประชาชนบ่ได้นี่ ยุบไปซะครับ บ่ต้องมีดอก ปอท. น่ะ บ่ต้องมี คันส่ำนี้เฮ็ดบ่ได้เนาะ มันสิบ่ว่ากระจอกโพด มันคือดูถูกโพดเนาะ ผมสิบ่ว่า ผมก็เลยสิว่า มันขี้ร้ายโพด มันขี้ร้ายเกินไปน่ะ สมพิษ สวัสดีครับผม พี่คนคนคน สวัสดีครับ ดอนทอยซิตี้ พนักงานสอบสวนน่าจะเข้า 157 หรือเปล่า อันนี้มันเป็นแค่ดุลพินิจนะครับ มันสิว่าเขาประพฤติมิชอบ มันก็บ่แม่นนะครับ ตามที่ผมไปสอบถามเมื่อกี้เนาะ มันก็ให้เหตุผลมาว่าหลักฐานมันบ่เพียงพอ แต่โดยส่วนตัวของผมนี่ ผมว่ามันเพียงพอแล้ว หลักฐานที่สิเอาผิดบุคคลคนนี้นะ หนึ่งละ มีสำเนาทะเบียนราษฎร์ให้ชัดเจน ซึ่งกะทางเฮาเนี่ยเป็นผู้จัดเตรียมให้พนักงานสอบสวน สอง มีรูปเปิดหน้าตอนไลฟ์สด เอาเพื่อให้เทียบเคียงตอนบ่เห็นหน้านำ แล้วก็คำที่มันหมิ่นน่ะ มันเข้าทุกคำเลยน่ะ ภารกิจเสร็จเรียบร้อย ทำทุกอย่างให้สำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ <laughs> ซาสึเกะครับ ขอบคุณครับ ผมก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดน่ะ ก็ในเมื่อเพิ่นว่าจั่งซั้น ผมก็เลยสงสัย สงสัยว่ามันเป็นจริงคือพนักงานสอบสวนบอกมาเมื่อกี้บ่ว่าได้ทำหนังสือไปถึง ปอท. แล้ว เรียบร้อยแล้ว ปอท. ทำหนังสือตอบกลับมาแล้วว่า มันตรวจสอบบ่ได้ว่าบุคคลพวกคนนี้เป็นที่ตั้งอยู่หม่องใดน่ะนะ เพื่อสิเอาตามความผิดน่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่ต่างประเทศต่างหยังก็ว่าไปนั่นล่ะ ซึ่งมันตรวจสอบบ่ได้ถ้าไปอยู่ต่างประเทศแม่นบ่ แต่ว่าถ้าอยู่เมืองไทยมันก็ตรวจสอบได้ว่าเป็นอยู่บ้านใด ใช้เน็ตตัวใด ใช้ไวไฟเครื่องใดจั่งซี้ ลงทะเบียนด้วย มันต้องมีการลงทะเบียนน่ะ การใช้ไวไฟเนาะ นี่แหละผมก็เลยสงสัย ผมเลยต้องมาอัยการเนี่ย เพราะมีเวลาอยู่ประมาณอีกครึ่งชั่วโมง เพราะว่าผมมีนัดอยู่ศาลบ่าย 2 ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว 13 นาฬิกา 30 นาทีแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่อยู่ในเนี่ย ในอัยการนี่ ไปกินข้าวบ่ทันมาอยู่พะนะ โอ้ยเนาะ หมู่เจ้าก็ได้ บ่ตรงต่อเวลาเลยว่ะ แล้วตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วผมสิลงไปอีก เพิ่นน่าสิมาแล้วมั้งป่านนี้ พักเที่ยงเด้บ่ได้พักบ่ายเด้ <laughs> แม่นบ่ข้าราชการน่ะพักเที่ยงนี่เขาว่า คันฮอดเที่ยงเขาว่าคันฮอดบ่ายเขาว่า พักบ่ายแต่ว่าเขาสิว่าพักเที่ยงได้หยัง <laughs> แม่นบ่ อันนี้เป็นประจำวันที่ผมแจ้งความมื้อนี้เบิกความเท็จ เก็บไว้ก่อน ก็สิไปตามดูสำนวน อยู่กับอัยการนะครับที่ส่งมาจาก พนักงานสอบสวนเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์เนี่ย ส่งสำนวน การส่งสำนวนมาเนี่ยคือการสิ้นสุดการสอบสวนของพนักงานสอบสวนแล้ว ลองแจ้งโรงพักอื่นดู โรงพักอื่นเด้ โรงพักอื่นผมไปแจ้งเลยดิอยู่สภ.ท่าตูมเด้ก็คือกันเห็นคนบ่สั่งฟ้องคือกัน แต่เมื่อกี้ผมโทรไปอีกผู้กองผู้นึงเพิ่นว่ากำลังเอียงออกหมายเรียกพะนะ แจ้งแต่ปีไก่เลย ตอนไหนเนาะ ก็บ่เป็นหยังหรอกครับ ได้ฮู้ความคืบหน้าก็ดีใจแล้วแหละ ผมก็โทรไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานกำลังสิออกหมายเรียก ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เกือบปีนึงแล้วบ่เป็นหยัง <laughs> ครับขอบคุณทุกท่านก็รายการความคืบหน้าไปเพียงนี้ผมจะเข้าไปอัยการเพื่อไปตามสองสำนวนนี่ละ กว่าสิอ่านสิหยังเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมงพอดี คงสิเลทเวลาทางศาลไปอีกจัก10 นาทีก็บ่น่าสิเป็นหยังล่ะครับป๋าเบงทองสวัสดีครับ อิหยังนี่ นางบ่นางเล็กบ่ครับ คืออ่านว่าจังใดก็ขออภัยนะครับสวัสดีครับ จับแพะจับเพราะรักเคนไม่อยากทักกับใครเบ้อ <laughs> สวัสดีครับอ้ายครับสวัสดีครับ เจ็บเพราะรัก เคนไม่อยากทักกับใครพุ่นเนี่ย สื่อเฟซไหมแน่นอน เล็ก สมพิษ คนใส่ใจถึงจะดูดีครับสวัสดีครับ อดีตคือความเจ็บปวดปัจจุบันไม่แตกต่าง ต้องมีสักวันเป็นของเรา ธนวัฒน์เกียรติชัยพัฒน์ คนที่ลุกขึ้นมาต่อต้าน ความไม่ถูกต้องกับตำรวจ กับตร.มองว่าเป็น ศัตรูกับตร.แน่นอนต้อง อย่างวะ ต้องยอดก้มหัว อ๋อน่าจะเขียนไว้ยอมเนาะแต่ว่าไปใส่ท่อทหารนะ ต้องยอมก้มหัวให้ทุกอย่างตร.ถึงจะปลื้ม น่าจะเขียนว่าต้องยอมล่ะ บ่แม่นยอดดอก นางน้ำหวานเดินทางปลอดภัยค่ะ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ วิทูล วิสุทธิพงศ์ สวัสดีอีกรอบครับ ป๋าศักดิ์ โกโกน้อย สวัสดีครับ ไปไสน้อ ที่กำลังสิเข้าอัยการครับ ป๋าศักดิ์อภิชัยนะครับ ผมมาตามสำนวนคดีที่พนักงานสอบสวนเห็นควรบ่สั่งฟ้อง ผมก็เลยติดใจว่ามันเป็นสาเหตุด้วยสาเหตุใดนะ เพราะว่าเขาบ่ชี้แจงเด้ ทำหนังสือแจ้งความคืบหน้า แต่ว่าบ่ชี้แจงรายละเอียดว่าบ่สั่งฟ้องเพราะเหตุใดนะ ผมต้องเข้าไปถามเองอยู่โรงพักพุ้น พอไปถามแล้วก็ได้คำตอบมาว่าหลักฐานบ่ชัดเจน ทั้งๆ ที่ผมส่งให้ทุกอย่างเลยเด้ ประสานแพงเนตร สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณทุกท่าน ก็ขออนุญาตปิดการแจ้งความคืบหน้าไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่ทันเวลา ผมมีนัดอยู่บ่าย 2 อยู่ศาลจังหวัดมหาสารคามนะครับ